อ่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาซิ่งรถตัวแรงขวัญใจมหาชนให้ดูกันนะครับ ก็คือเจ้า Nissan GT-R อาร์ สามสิบห้า ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันก็มี อาร์ สามสิบห้า หลายตัวนะ มันมีตัว Nismo ด้วยนะครับของปี สองพันยี่สิบ แล้วก็มีตัวธรรมดาที่เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ตัว Black Edition นะที่เป็นตัวปี สองพันสิบสอง นะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นตัว Black Edition นะ เพราะว่าเจ้าตัว Black Edition เนี่ยมันสามารถใส่ชุดแต่ง Liberty Walk ได้ด้วยนะในเกมนี้ แต่ว่าคันอื่นเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับผม โอเค เราเลือกเป็น Black Edition ไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะเล่นเป็นคันนี้ให้ดูนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนเราเอาไปซิ่งเราก็เอามาอัปเกรดกันสักหน่อยนะ มาที่ Custom Upgrade นะครับ แล้วก็มาที่เมนูสุดท้ายก่อนนะ อ่า มาดูเรื่องของเอ่อระบบขับเคลื่อนก่อนนะ เดิมๆมันจะเป็นขับสี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นขับสองได้ด้วยนะ ซึ่งเราก็ไม่เปลี่ยนเนาะขับสี่เดิมๆมันก็จะอยู่แล้วนะครับ เราก็ข้ามไป ต่อมาก็ที่ Body Kit นะครับ อ่า นี่เขาจะมีชุดแต่ง Liberty Walk ให้ นี่อย่างสวยอย่างหล่อ โคตรเฟี้ยวนะ เป็นโป่งใหญ่แบบนี้ นี่ครับผม ใส่ไปนะสำหรับชุดแต่งตัวนี้ แล้วก็กลับมาที่เมนูของตัวเครื่องยนต์นะครับ Engine ก็จะเป็นพวกรายละเอียดต่างๆ ภายในเครื่องยนต์นะ พวกกรองอากาศ พวกอะไรต่างๆเนาะ ระบบน้ำมันนะ เราก็ใส่สุดไปทุกอย่างเลยนะ โอเค ต่อมาที่เรื่องของเมนู Platform and Handling นะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเบรกช่วงล่างต่างๆ เบรกแล้วก็อัพสุดไปเลย แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ใส่เป็น เอ่อ race แล้วกัน โอเค แล้วก็อันนี้ใส่สุดไปเลย โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของตัว roll bar roll cage ด้านในนะครับ ก็อันนี้มันจะบวก status ด้วยนะครับ ก็ใส่ไปนะ ใส่แล้วมันก็ดูซิ่งขึ้นเยอะนะ ดูเป็นรถแข่งมากเลย แล้วก็อันนี้เป็น weight reduction นะ ไล่เบาไล่เบาสุดเลยโอเค แล้วก็เรื่องของระบบส่งกำลังนะ พวกเกียร์ต่างๆ ก็ใส่เป็นเกียร์อันไหนดีล่ะ Race Transmission เจ็ด speed แปด speed เก้า speed นี่สี่ speed นี่สิบ speed เอากี่ speed ดีวะ เท่าที่ดูแล้วผมว่าเจ็ด speed น่าจะโอเคที่สุด ผมใส่เป็นเจ็ด speed แล้วกันนะ Race Transmission แล้วก็เรื่องของ Differential เราก็ใส่เป็น Race Differential ไป โอเค เป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องของตัวล้อและยางเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยกลับมาแต่งแล้วกัน ผมขอออกไปแต่งในเรื่องของตัวสีรถแล้วก็ลายของรถก่อนนะ เราจะได้เลือกล้อให้มันเข้ากับตัวสีรถตัวลายรถด้วย โอเค เรา save แค่นี้ไปก่อน อ่า เราก็ออกมาที่เมนู Design and Paint นะครับ ซึ่งคันนี้ผมจะ Find New Design แล้วกันนะ ขี้เกียจแต่งเอง น่าจะมีคนทำลายสวยๆไว้เยอะพอสมควรนะสำหรับคันนี้ อืม อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ สีขาวนี้ ตอนมีแค่นี้เองว่ะ เดี๋ยวต้องกด search เพิ่ม search Curling Car Curling Car แล้วก็ search อ่า ไหนขอดูลายสวยๆหน่อยอุ้ยนี่ก็สวย Nismo Drift ลายรถ drift ของ Nismo นะ มีลายแบบซากุระด้วยนะ สีชมพูเชียว อันไหนดีอะเฮ้ย Liberty Walk นี่ก็สวยนะ สีสวยดีนะครับ อุ้ยนี่สวยอันนี้ผมชอบนี้นะ มันสีฟ้าดูสว่างสว่างดี แล้วก็ใส่ล้อขาวด้วย โทนของคันนี้มันจะดูแบบสว่างสว่างดีเนาะ เออวันนี้ใช้ได้นะผมว่า อืม เดี๋ยวดูอื่นก่อนนะ มีลาย Rockstar ด้วย สวยดี เอช เค เอส ก็มี สวยๆหลายลายนะ แต่เท่าที่ผมดูแล้วว่า ผมว่าไอ้สีฟ้าเมื่อกี้น่าจะโอเคสุดนะสำหรับผม ผมชอบที่สุดละ ไหนว่า เนี่ยอันเนี้ยนะครับสีมันดูสว่างดีโทนสีมันดูสว่างดี แล้วก็ตัวลายบนรถดูไม่ค่อยเยอะมากด้วย ใส่ไปนี้ไปแล้วกันนะ ผมว่าลายมันดูกำลังพอดีพอดีเลยอะโอเค มาให้กดดูหน่อยสิ เย็ดเคเฮ้ยสวยเนี่ย สีมันดูแบบสว่างตาดีอะเออเป็นสีฟ้าแบบโทนสว่างสว่างเนาะ เนี่ยแล้วลายมันก็ไม่เยอะมากนะ มีแค่แบบลายตัวหนังสือแบบลายสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยนี่อาร์มิทริกเนี่ยครับท่อแบรนด์ท่อนะครับ ด้านข้างก็จะมี แอล บี Performance นะ ซุ้มล้อก็จะมี Rotiform Falken นะ เป็นพวกแบรนด์ล้อแบรนด์ยางต่างๆนะครับ เป็นประมาณนี้นะ ผมว่าลายนี้กำลังโอเคเลย เอาเป็นลายนี้ไปแหละนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Upgrade and Tuning นี่ครับ มาแต่งกันต่อในเรื่องของตัวล้อนะครับ ตัวล้อเรามาดูกันที่เรื่องของ tire ก่อนนะ ตัวยางนะ ตัวยางเราเอาเป็นยางอะไรดี ยาง slick ไหมหรือเราจะเอาเป็น semi-slick ดี ซึ่งจริงๆผมก็แต่งยาง slick มาค่อนข้างบ่อยแล้วนะ วันนี้ผมอยากเปลี่ยนอารมณ์บ้างอะ่ะ ผมลองใส่เป็น semi-slick บ้างดีกว่านะครับ ใส่เป็นตัว semi-slick ที่มีลายตรงขอบยางนิดนึงแล้วกันนะ เป็นลาย Forza Horizon นะครับ โอเคใส่ไป แล้วก็ขนาดยางนะครับ อันนี้เราใส่ใหญ่สุดเลยนะครับ เพื่อ status ที่มากที่สุดนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เรื่องของตัวล้อ เดี๋ยวผมค่อยแต่งดีกว่า ผมขอข้ามมาตรงนี้ก่อน เรื่องของขนาดล้อนะ เราปรับให้มันใหญ่สุดเลยนะ ผมว่าชุดแต่ง Liberty Walk เนี่ยต้องเข้ากับล้อที่ใหญ่ยางบางๆหน่อยนะ เออ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่เรื่องของล้อสำหรับเรื่องของล้อนี่ผมขอเลือกแป๊บนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวเราตัดกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ต้องการแล้วนะครับ มาจบที่ล้อตัวนี้นะ เป็นล้อของทาง Rotiform รุ่นเอ่อ ดับเบิลยู จี อาร์ เอ็ม คือจริงๆเนี่ยผมว่าหลายๆล้อเนี่ยใส่แล้วมันก็ดูสวยทุกล้อเลยนะ มันดูเข้ากับชุดแต่ง Liberty Walk แทบทุกล้อเลยนะครับ ก็เลือกอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะ เลือกนานมาก ก็มาจบที่ตัวนี้นะ เพราะว่าล้อตัวนี้ก็ไม่เคยใส่กับรถคันไหนเลยนะ ก็อยากจะลองใส่ตัวนี้ดู ใส่แล้วมันก็ดูเข้าอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกันเนาะ โอเค ใส่ไป ต่อมาดูกันที่ Aero and Appearance นะครับ เป็นพวก Aero Part ต่างๆซึ่งหลังจากที่เราใส่ชุด Body Kit ของ Liberty Walk ไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนได้แค่ในส่วนของ wing หลังได้อย่างเดียวนะ ถ้าเราไม่ใส่ชุด Liberty Walk เนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีให้ใส่ bumper หน้าด้วยนะครับ จะเป็นของทาง Forza ที่มันจะมีแบบว่า ขนาดมีหูดึงของทาง Forza นะครับ แต่พอเราใส่เป็นชุด Liberty Walk แล้วเนี่ย ไอตัวเมนู Front Bumper มันจะหายไปนะ เหลือแค่เมนู wing หลังนะให้เราเปลี่ยนอย่างเดียว ซึ่ง wing หลังก็จะมีของ Liberty Walk แบบนี้นะ ตรงรุ่นเข้ากับชุดแต่งก็จะเป็นทรงสูงๆแบบนี้เลย อันนี้ก็สวยนะ สวยมากอันนี้ก็จะเป็นของทาง Forza ซึ่งดูยังไงก็ไม่สวยนะ ดูไม่เข้ากับรถเราเท่าไหร่เลย แล้วก็จะมี Big Country Lab เนี่ย อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่จะออกแนวโหดๆหน่อยนะ สูงๆแหลมๆหน่อย อันนี้จะเป็นของนิสสันเอง อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรนะ แค่เอาออกเฉยๆนะ ปล่อยเรียบๆนะครับ ซึ่งจากที่ดูแล้ว ถ้าจะเอาเข้าที่สุดต้องเป็นของ Liberty Walk นี่แหละ อันสูงๆแบบนี้เลย โอเค ใส่ไป โอ้โห โคตรเฟี้ยว อ่า โอ้โห สีรถมันดูสว่างดีอะผมชอบสีรถคันนี้มากเลย โอเค น่าจะหมดครบทุกเมนูแล้วนะสำหรับการแต่งคันนี้นะครับผม โอเค save ไป เรียบร้อยนะครับ โอเคก่อนออกไปขับด้านนอกผมขอกดดูรถนิดนึงนะนี่โคตรสวยว่ะ ผมชอบสีมากเลยว่ะ สีมันดูสว่างตาดีนะ สีฟ้าสว่างสว่างคู่กับล้อสีขาวนะ เออ ดูสดใสดีนะสีแบบนี้นะครับผม ลงตัวลงตัวชอบชอบชอบ โอเค เดี๋ยวเราออกไปขี่ข้างนอกกันเลยดีกว่า ไป มา โอ้โห เสียงอย่างลั่น เดี๋ยวผมขอขับไปตรงที่ไม่มีคนนิดนึงนะ อืดอืดอืด โหแรงเหมือนกันเนี่ย โอเค เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห โคตรสวยโคตรเท่ โอ้ชอบสีมากเลยว่ะ จริงนะ สีแม่งสวยมาก อื้อหือเบิ้ลหน่อยฮะ เบิ้ลหน่อย โอ้เสียงแม่งแบบ นี่แหละ จี ที อาร์ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่งกันในสนามสักสนามดีกว่าเนาะ ผมขอเอาเป็นสนามนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่สนามนี้ เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว นี่ครับผม มา สนามนี้รู้สึกจะแข่งในส่วนของทะเลทรายเนาะ โอเค เลือกเป็นรถของเรานะ Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ของเรานะ ตอนนี้แรงม้าของรถอยู่ที่ หนึ่งพันสิบหก แรงม้า แล้วก็ torque ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น้ำหนักรถอยู่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมเท่านั้นเอง โอเค ไป ลองกันเลยนะ สามสิบห้า ของเรา โอ้ สวยจริง ผมชอบสีมากเลยอะไม่รู้พูดกี่รอบไปเนี่ย <laughs> เออแต่สีมันสวยจริงอะมันดูสว่างตาดีนะครับ ล้อก็สวยนะ ล้อ Rotiform ดูเข้ากับ Liberty Walk ดีนะ โอเค มา โอ้โห แข่งกับใครบ้างวะเนี่ย มีเฟอร์รารี่ แข่งกับเหล่าเฟอร์รารี่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะมันเฟอร์รารี่ทั้งสนามเลยปะเนี่ย เห็นแต่เฟอร์รารี่ ไปครับ ไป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  เหยียบมิด เหยียบมิด โอ้โห เอ้ยเบรกชนตูด ชนตูดพอสไปทีนึง ใช่พอสปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ชนตูดไปแล้ว โอ้ไม่ใช่นี่หว่ารถอะไรไม่รู้ เบาเบาเบา ไปครับ โคตรแรง โคตรแรง แต่คันอื่นก็แรงเหมือนกันนะ โอ้เบียด โอเค ไปครับ ไปครับ เอ้ย แหกแหกแหก โอ้โห เบรก เบรก เออทิ่มกำแพงเข้าไป โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่สามนะครับ โอ้ มีแต่รถแรงๆว่ะ ไม่ได้แรงแค่เราคนเดียวนะครับ คู่แข่งเราก็แรงเหมือนกัน ไปครับ ขอแซงหน่อยครับพี่ เรียบร้อย เบรก เบรก โอเค ไปด้านหน้าเป็น Lamborghini Murcielago เอส วี นะครับ ตามไปครับ เบา โอเค เออเหยียบมิดเหยียบมิด อืม checkpoint โอเคได้อยู่เออแหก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 เก็บป้าย ไปครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้ว แบบชิวๆสบายๆ นะครับผม ไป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  ตรงนี้ทางตรงฮะซัดไปยาวๆ เบรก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  โอเคไปครับ ไปไปไปเราเริ่มนำห่างเลยครับ ผมเอาเรื่องเหมือนกัน เสียงเร้าใจมากคันนี้ผมบอกเลย เสียงได้อยู่ ชอบเสียงตอนใส่เกียร์มากเลยอะแบบสะใจเหลือเกินมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยอะ เบา ไปครับ เบาอีกโว้โว้โอเค ด้านหน้าเส้นชัยเลยครับผม สนามนี้ชิวๆอ่ะสบายๆเลย โอเค เหยียบมิดไปเข้าเส้นเรียบร้อย โอ้โหโคตรแรงเอาเรื่องเลย โอเคต่อไปเราไปลองสนามไหนดีผมลองสนามนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมขับไปแล้วกันนะจะไม่ว้าไปอยากจะให้คุณผู้ชมฟังเสียงเครื่องกันชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างขับไปเนี่ยผมก็จะเงียบให้ท่านผู้ชมทุกคนฟังเสียงเครื่องนะครับผมโอเคไปครับผม โอเคถึงแล้วเบรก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 โอเค มารอบนี้เป็นสนามแบบ street นะครับผมรอบนี้ก็จะมีรถประชาชนเข้ามาขวางในทางแข่งของเราด้วยก็จะยากกว่าสนามรถ racing นะครับผม โอเค มา โอ้โหมีแต่ซุปเปอร์คาร์ hypercar ทั้งนั้นเลย ยังเดือดสนามนี้ไปครับเออเออ เหยียบมิดไป เหยียบมิดไปตอนนี้เราอยู่ที่หกนะครับ พยายามแซงขึ้นไป ขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้วโอ้ยเบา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  เบา โอเค ไปครับ ไปครับ ว้าว เบรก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 เอียดเอียดโอ้โห ได้อยู่เฮ้ยขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ ไปครับ เบรก โอเค ว้าว เบรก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  โอเค ไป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 ด้านหน้าโค้งครับผมเบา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  โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ โอ้โหชอบเสียงใส่เกียร์คันนี้มากมันปึ๊บปึ๊บเบียร์เอ้ยรถชาวบ้านเกือบแล้วกู เบรกเบาเบา เบรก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 โอ้โหมาเร็วเกินอันนี้โอ้โหโอ้โหยาวเลย <laughs> ขอกดย้อนหน่อยฮะเมื่อกี้ลืมเบรกนะเบรกช้าไป โอเคกดแต่คันเร่งอย่างเดียวเลยเรา โอ้โหย้อนไกลเลย ไปครับ เบาตรงนี้เลยโอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไป แบ็คไฟก็สะใจดีนะคันนี้ หน้าทางโค้งอีกแล้ว เบรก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 เอ้ย โอ้โหผมนี่เบรกช้าตลอดเลยนะ มันควรจะเบรกตั้งนานแล้วเพิ่งมาเบรกทีหลัง เออเฮ้ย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  ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวด้านหลังมันตามมาติดตูดเลยนี่หว่าชิบหายแล้วเหยียบมิดครับผม เหยียบมิด โอ้โค้ง โค้งต้นไม้โอเคลุยไปเลยฮะลุยต้นไม้ไปเลยเฮ้ยต้นแซงโอ้โห โอ้โหมัวแต่ลุยต้นไม้อยู่นะ ที่สองเลยนะเกือบจะได้หนึ่งอยู่แล้ว โดนแซงหน้าเส้น โอ้เกมไม่เป็นไรนะเราเราขับแย่เองนะอันนี้รถมันไม่ได้ผิดนะผิดที่เราเอง <laughs> ผิดที่ผมเองโอเคเดี๋ยวไปสนามต่อไปกันเลยดีกว่านี่ครับผมอ่าสนามไหนดีอะ อยากแข่งแบบว่าแนวบรรยากาศในป่าในป่าบ้างนี่สนามนี้ดีกว่าลองดูนะครับซึ่งมันก็อยู่ไกลพอสมควรเนี่ย fast travel ไปดีกว่านะ ไป รอบนี้เรามาแข่งในป่ากันบ้าง บรรยากาศแบบป่าเขาลำเนาไพร มาครับผม ไป อืดอืดโอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสมากสนามนี้ โอ้โห ไปครับ บรรยากาศธรรมชาติ แซงขึ้นไปเบาโค้ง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  ไปครับ ไปครับเอ้ยเบรกเบรกเบรก เร่งขึ้นไป ตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะครับ ด้านหน้าเป็นพอชสีขาว เราต้องพยายามแซงขึ้นไป เบาครับผม เออกำแพงอืม เอ้ย โอเค เบา checkpoint ได้อยู่โอเคแซงขึ้นมาที่สามนะครับจังหวะนี้ ขึ้นไปขึ้นไป โอเคขึ้นมาอยู่ที่สองเบรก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  โอ้โอเค ด้านหน้าเป็นแม็กลาเรนนะครับ ยังไงยังไง ตามขึ้นไปครับผม โค้งเยอะเหลือเกิน เออโค้งโค้ง โอ้โหแซงไงดีวะนี่ได้ละแซงได้ละขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งเรียบร้อยบ๊ายบายแม็กลาเรน เจอ จี ที อาร์ ตัวแรงของเรา เบา ว้าวว้าวโอ้โหโคตรแรงแรงมาก เบาหน่อยตรงนี้ เออไม่อยู่อะเบรกไม่อยู่ ต้องใช้กำแพงฮะ ขี่แบบรถทามิยาไปเลย โอเคเฮ้ยโอ้โหมันตามมาติดมากเลยด้านหลังเรา เผลอนิดเดียวมันแซงเราคืนแน่ เออ ไปครับ โอ้โหมันติดมาก พร้อมจะแซงเราคืนได้ทุกเมื่อเลย เบาเอ้ย ทามิยาสไตล์ทามิยาสไตล์ โอเค ไปครับ จะถึงเส้นแล้วจะถึงเส้นแล้วเหยียบมิดมาเลยครับ โอเค เรียบร้อยถึงเส้น ที่หนึ่งได้อยู่นี่ครับผม เราถูกำแพงมาหลายโค้งอยู่เหมือนกันนะ <laughs> จะว่าไปเนาะโอเคจบกันไปนะสำหรับสนามนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าต่อไปเราไปลองทดสอบ top speed กันบ้างดีกว่านะ top speed เดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่เดิมนะตรงนี้ถนนไฮเวย์เส้นนี้เลยนะครับซึ่งก็อยู่ห่างจากเราไม่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราขับไปก็ได้ก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้ระหว่างขับไปก็เดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันชัดๆแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากฟังเสียงเครื่องนะครับผม โอเคไป โอเคถึงไฮเวย์แล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาจอดออกกันตรงนี้ เบรกเบรกเบรกอ่าก่อนออกตัวผมขอเบิ้ลเล่นก่อน ฟังเสียงก่อน backfire สะใจมากคันนี้ รู้สึก backfire จะเยอะมากเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยออกบ่อยมาก เสียงโคตรเอาเรื่อง เราจะมาทดสอบ top speed กันนะครับในสาม สองเดี๋ยวเดี๋ยวรถข้างๆนี่มันอะไรวะเนี่ยดีนะไม่ทะลุมานี่โอเคสาม สอง หนึ่งไปอืด ไปครับไปครับขอมุมมอง first person หน่อยแล้วกัน โอเคความเร็วตอนนี้ไปที่สามร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้ ยังไง เดี๋ยวขอกลับมุมมองเดิมก่อนดีกว่า โอเค นี่ความเร็วไปที่สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าฮะโอ้โหเกือบสี่ร้อยแต่ไม่ถึงนะ รู้สึกเหมือนรอบจะตัดก่อนนะ สุดเกียร์เจ็ดก่อนนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นสี่ร้อยแป๊บหนึ่ง นะครับเฮ้ยสี่ร้อยได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันน่าจะตันแค่นี้ว่ะ เกียร์เจ็ดมันตัดแล้วว่ะ เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน เบรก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 สรุปคือได้ประมาณสี่ร้อยนะครับสำหรับเกียร์ที่เราใส่มาเนาะแต่ว่าเราสามารถจูนเพิ่มได้อีกนะเดี๋ยวผมขอปรับเฟืองท้ายนิดนึงแล้วกันนะคือเมื่อกี้มันได้แค่แบบสี่ร้อยแต่แต่นิดๆแต่สี่ร้อยแค่แป๊บเดียวเองผมอยากจะเห็นเลขสี่ร้อยแช่นานๆหน่อยเนาะผมจะปรับเฟืองท้ายให้มันอ่าลดลงมาแบบนี้นิดนึงโอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันพอปะวะลดอีกดีกว่า อ่ะสักประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้คือปรับมั่วนะไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้น <laughs> นะครับผม โอเคมาลองดู รอบที่สองนะครับ เดี๋ยวรถใครวิ่งมาเนี่ยเสียงโคตรแรงว้าวโอ้โหพี่แรงเกิน <laughs> โอเคครับผมสาม สอง หนึ่งไป อืดอืดอืด โอ้โหตรงนี้แสงสวยมากเลยว่ะ แสงแบบตอนเย็นๆนะ พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ไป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  แล้วรู้สึกว่าด้านหน้าจะมีเนิน ความเร็วก็จะพุ่งขึ้นอีก เนินลง นี่ไงมาแล้วสี่ร้อยแล้วผมแล้วก็เนินด้วยเออสี่ร้อยสิบกว่า โอ้โหสี่ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณนั้นเลย นี่ครับ เห็นสูงสุดน่าจะประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้านี่ครับผมแล้วก็รอบก็ยังตัดอยู่นะ เกียร์เจ็ดยังสุดอยู่ นะครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง สี่ร้อยกว่าได้อยู่ นะครับผมว่าปรับเฟืองท้ายลงอีกนิดน่าจะได้นะ สัก นี่เลย สองจุดเก้าห้า โอเค apply นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ warp มาตรงนี้แล้วก็ขับกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันจะได้ลงเนินด้วยความเร็วได้สูงสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะ warp มาเริ่มตรงนี้แล้วกันมาโอเคลองดูกันนะเริ่มจากตรงนี้เลย เอาใหม่นะครับสาม สอง หนึ่ง ไปครับ ไปครับเกียร์สี่ สองร้อยกว่าแล้ว สามร้อยแล้ว พูดเดี๋ยวนะผมว่าเรา warp มาใกล้ไปว่ะมันลงเนินแล้วอะ น่าจะ warp มาสักตรงนี้ดีกว่า นะครับโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ความเร็วยังไม่เท่าไหร่เลยมันถึงเนินแล้วอะ โอเคมา เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม ทรงมันอย่างสวย โคตรเท่โคตรสวยแถมแรงต่างหาก ความเร็วตอนนี้อยู่ที่สามร้อยกว่าๆไปแล้ว ยังไง สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยไปแล้วตอนนี้ ด้านหน้าเป็นเนินนะลงเนิน สี่ร้อยสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม ประมาณสี่ร้อยสามสิบสามนะที่เห็นสูงสุด ไม่รู้มีสูงกว่านั้นหรือเปล่านะ แต่ที่ผมเห็นคือสี่ร้อยสามสิบสามนะครับผม โหแล้วเกียร์เจ็ดก็สุดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จูนได้อีกนะจริงๆแล้วแต่น่าจะพอแล้วล่ะนะผมขี้เกียจจูนละ ขี้เกียจไล่หาละโอเคประมาณนี้แหละเอาแน่ๆคือสี่ร้อยบวกแน่นอนสำหรับคันนี้ สี่ร้อยสามสิบกว่าๆนะสำหรับ top speed คันนี้ถ้าเราจูนเกียร์อีกอาจจะได้สี่ร้อยสี่สิบก็ได้นะแต่ขี้เกียจจูนแล้วนะเดี๋ยวผมไปจูนอีกทีนอกรอบแล้วกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะมาเล่นให้ดูสำหรับเจ้า Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ขวัญใจชาวรถซิ่งมาพร้อมกับชุดแต่ง Liberty Walk ด้วยอย่างสวยเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรให้ดูอีกหรือจะมาเล่นเกมอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า